วิสาวออน
Hello there.
แบกสาวด้วยเหรอวันนี้ พิมพ์ก่อนถามก่อนเธอ
ว่าไง
ลงแรงกันหรือเปล่า ไปส่ง ปับ
จะดีเหรอ
ดีดีมาเดี๋ยวเราแบกเธอเอง เดี๋ยวเราแบกเอง อ้าวจัดปุย
An ally has been defeated.
วิสาวออน
Hello there.
แบกสาวด้วยเหรอวันนี้ พิมพ์ก่อนถามก่อนเธอ
ว่าไง
ลงแรงกันหรือเปล่า ไปส่ง ปับ
จะดีเหรอ
ดีดีมาเดี๋ยวเราแบกเธอเอง เดี๋ยวเราแบกเอง อ้าวจัดปุย
An ally has been defeated.
Defeated. Enemy double kill. Victory.
เดี๋ยวชวนกดต่อดีกว่า
ทำไมตึงจัง
อ้าวธรรมดาครับบอกแล้ว ว่าเราจะแบกอะ เล่นต่อไหมเราแบกเองถามก่อนถามก่อน ไม่อะอะไรอะ วะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆ เจ็บปานถือตีนพังอุกอังปานผีบ้า